สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับวันนี้มาดูข่าวเมื่อสักครู่นี้ปรากฏว่าศาลแพ่งมีคำสั่ง นะครับให้ยกเลิกคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวกรณีห้ามคุณชูวิทย์พูดเกี่ยวกับเรื่องกัญชาในส่วนที่เกี่ยวกับพรรคภูมิใจไทยคุณชูวิทย์ไปยื่นคำร้องต่อศาลเพิกถอนคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวฉุกเฉิน ปรากฏว่าวันนี้ นะครับศาลแพ่งยกเลิกคำสั่ง นะครับคุ้มครองชั่วคราว เรียบร้อยแล้วนะครับก็ยินดีกับคุณชูวิทย์ด้วยนะครับ คือศาลให้เหตุผลดีนะครับว่าการแสดงความคิดเห็นเรื่องกัญชาเนี่ยทำให้ประชาชนได้ทราบถึงประโยชน์ และโทษของกัญชา โดยคุณชูวิทย์นั้นก็ได้มีพยานหลักฐานต่างๆไปอ้างต่อศาลเช่นคำเสนอของราชวิทยาลัยอายุรแพทย์แห่งประเทศไทย นะข้อเสนอแนะอะไรต่างๆจากเลขาธิการองค์กรผู้บริโภคนะมีหลักฐานมีความเห็นทางวิชาการเป็นที่น่าเชื่อถือ นะครับศาลด้านได้พิจารณาแล้วนะครับข้อห่วงใยต่างๆขององค์กรต่างๆนั้นดูแล้วน่าจะเป็นประโยชน์กับประชาชนเพราะฉะนั้นคุณชูวิทย์ก็สามารถที่จะแสดงความคิดเห็น เกี่ยวกับ เรื่องกัญชาได้ นะครับนะฮะตราบใดที่ยัง ไม่มีคำพิพากษาหรือไม่มี อะไรเป็นอย่างอื่นนะครับคุณชูวิทย์ก็ยังสามารถที่พูดถึงเรื่องกัญชาได้ต่อไป นะครับ คำสั่งของศาลนะครับ ในคดีนี้ก็แสดงให้เห็นว่า สิทธิเสรีภาพของประชาชนในการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับพรรคการเมืองนั้นสามารถทำได้เต็มที่ นะครับสามารถทำได้เต็มที่ เพราะพรรคการเมืองที่ออกนโยบายต่างๆนะครับโดยเฉพาะเรื่องกัญชานั้นมีผลกระทบ ต่อประชาชนโดยตรงนะฮะดังนั้นประชาชนจึงมีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นได้อย่างเต็มที่ นะครับก็หลังจากนี้คุณชูวิทย์ก็คงจะแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องกัญชาอย่างเต็มที่ต่อไปนะครับเห็นว่าดีมีประโยชน์นะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ครับ